CORECAD สวัสดีครับ AutoLISP คลิปแรกนี้ก็จะเป็นคำสั่ง Total perimeter คำสั่งนี้เราจะใช้สำหรับการวัดเส้นรอบรูปทั้งหมดนะครับว่าจะมีความยาวอยู่ที่เท่าไหร่ ซึ่งคำสั่งสำหรับการป้อนที่แท็บ Command ก็จะเป็นคำสั่ง LPL นะครับคำสั่ง LPL ก็จะเป็นเครื่องมือที่เราใช้งานได้อย่างสะดวก เพื่อใช้ในการหาความยาวรอบรูปของเส้นทั้งหมด รวมถึงเส้นต่อเนื่อง เส้นวงรี ส่วนโค้ง วงกลม และองค์ประกอบอื่นๆที่เป็นเส้นทั้งหมด เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งานกันเลยครับ วิธีการใช้งานคำสั่ง LPL 1. ให้เราป้อนคำสั่ง LPL ที่แท็บ Command Line หรือว่าบรรทัดคำสั่งก่อนนะครับหลังจากที่เราป้อนเสร็จแล้ว ให้ทำการเลือกวัตถุที่เราต้องการที่จะวัดเส้นรอบรูป ไม่ว่าจะเป็นวงกลม เส้นตรง เส้นต่อเนื่อง เส้นรูปหลายเหลี่ยม หรือเส้นอิสระนะครับ หลังจากที่เลือกเสร็จแล้วก็ให้เรากด Enter เพื่อยืนยันการเลือกวัตถุนั้นๆ เสร็จแล้วเราก็คลิกที่หน้าจอเพื่อที่จะวางความยาวที่เราวัดได้ทั้งหมด เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าใน AutoCAD 2024 เราจะใช้งานกันอย่างไร การใช้งาน AutoLISP เราก็จะเอาไฟล์ที่เราได้ทำการ compile เสร็จแล้วที่เป็นไฟล์ .vlx เข้ามาก่อนนะครับ ซึ่งไฟล์นี้ก็จะมีลิงก์ไว้ให้ดาวน์โหลดที่ใต้คลิปนี้นะครับ ไฟล์ก็จะชื่อว่า 001 LPL นะครับเราใช้โค้ด 001 ก็เนื่องจากว่าคลิปนี้เป็นคลิป AutoLISP ตัวแรก ซึ่งคลิป AutoLISP ก็จะมีมาให้ใช้งานอยู่ประมาณ 100 กว่ารายการนะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ไว้นะครับ หรือว่ากดกระดิ่งเพื่อเตือน ก็จะมีคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ก็เตรียมไว้ให้ประมาณ100 กว่าคลิปด้วยกัน เราก็ดึงเข้ามาครับ คลิกที่ไฟล์ LPL ของเรา คลิกดึงเข้ามาที่พื้นที่เราเขียนแบบนะครับ ปล่อยวาง ตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราจะโหลดแค่ครั้งเดียว ก็หมายถึงว่าถ้าเราเปิดไฟล์นี้อีกรอบ เราโหลดเข้ามาใหม่ เราก็จะเลือกเป็น load once แต่ถ้าเกิดว่าเราจะให้ใช้งานได้ตลอดเวลา โดยที่ไม่ต้องดึงไฟล์เข้ามาใหม่ ก็ให้กด always load นะครับ ซึ่งในที่นี้เราก็จะกด load once หลังจากกดเข้าไปแล้วนะครับคำสั่งที่เราจะต้องป้อนเข้าไป ก็คือ LPL เราก็พิมพ์ LPL ที่แท็บ Command Line นะครับ LPL กด Enter เสร็จแล้ว ให้เราคลิกที่เส้น ชิ้นงาน ที่เราต้องการจะทำการวัด คลิกเส้นเสร็จแล้วเรากด Enter 1 ครั้ง แล้วก็คลิก เพื่อที่จะวาง ความยาวของเส้นทั้งหมดนะครับ LPL Enter คลิก Enter แล้วก็คลิกอีกหนึ่งรอบนะครับ เราสังเกตว่าเราก็จะได้ตัวเลขขึ้นมาแบบนี้ คำสั่ง LPL Enter คลิกชิ้นงาน Enter แล้วก็คลิกเพื่อที่จะวาง ความยาวนะครับ LPL Enter คลิก Enter คลิกเพื่อวาง ตัวนี้เราก็ทำไปให้ครบทุกรูปนะครับ สังเกตว่า ตัว ความยาวนะครับก็ จะได้ออกมา ตามนี้เลย อย่างเส้นนี้นะครับ ถ้าเราจะวัดนะเราก็จะมีปัญหาในการวัดนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นเส้นอิสระ ถ้าเราใช้คำสั่ง LPL ก็จะไม่เกิดปัญหานะครับเราก็จะสามารถคลิก เพื่อวัด ได้เลย ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการจะวัด ผลรวมทั้งหมด ว่า ทั้ง 7 รูปนี้จะมีความยาวรวมกันเท่าไหร่ เราก็ใช้ LPL เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ คุมทั้งหมดเลยนะครับทั้ง 7 รูป เสร็จแล้วก็กด Enter 1 ครั้งก่อน แล้วก็มาคลิกวาง ในตำแหน่งที่เราต้องการ เพราะฉะนั้นผลรวมทั้งหมดก็จะเป็น 934.3756 นะครับ สำหรับการใช้งานคำสั่ง AutoLISP คำสั่งแรก LPL ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อเตือนนะครับ ก็จะมีคลิป AutoLISP ถัดไปนะครับ ก็อย่างที่บอกไว้ในข้างต้นก็จะมีอยู่ประมาณ 100 กว่ารายการด้วยกันครับ ก็จะเป็นตัวอย่างสำหรับนำไปใช้งาน หรือว่าประยุกต์ในการทำงานต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ